เราช่วยกันจัดการขยะ ซึ่งเป็นปัญหาของประเทศไทยและของโลกด้วย ผลพลอยได้จากที่เราจัดการขยะมันได้น้ำมันครับหรือพลาสติกตกอยู่กลางถนนคนช่วยเก็บครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครสั่งว่าเฮ้ยช่วยทำความสะอาดนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันคือทองคำไง
โอ้โห1 โลต่อน้ำมัน1 ลิตร
ใช่ครับ
มีน้ำมันมหาศาลเลยในพลาสติกต่างๆเนี่ยเครื่องกลั่นน้ำมันเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ไม่สร้างมลพิษ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่มีแต่สร้างประโยชน์
ใช่ครับผมอันนี้เห็นไหมครับ
ไปไม่เหมือนกันนี่
เนี่ย
น้ำมันของแท้นี่เทลงไปแล้วใช้ได้กับเครื่องยนต์
ครับ
ทุกชนิด ปุ๊บนี่ อนาคตประเทศไทยต้องฝากไว้กับมือผู้ใหญ่แล้วแหละต่อยอดให้ได้นะผู้ใหญ่ตัวนี้นะ
รับรองครับนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่ชาวสวนยุคใหม่ครับสำหรับมือนี้เฮาอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้ของคุณพ่อประสิทธิ์ตการฤทธิ์สวัสดีครับพ่อครับ
เอาไปเลยครับ
พิกัดอยู่บ้านโนนแดงตำบลบุ่งคล้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับผม
ครับและนี่คืออะไรนี่พ่อนี่สิ่งผลิตอะไรอีกนี่
อันนี้เป็นหอกัน น้ำมันจากขยะพลาสติก
จากขยะพลาสติก
ใช่ครับผม
เราสามารถมันใช้พื้นที่ไม่เยอะนะพ่อเนาะ
ใช่ครับนิดเดียวครับผม
สามารถทำไว้ในครัวเรือนไว้กำจัดขยะพลาสติก
ใช่ครับผม
เราจะกำจัดเพื่อที่จะสกัดน้ำมัน
ใช่ครับผล
เราใช้อะไรมาสกัดได้บ้างเอ้า
เอาก็เป็นพลาสติกครับ
<laughs> พลาสติก
พลาสติกเช่นถุงกาแฟถุง ขนมถุงก๋วยเตี๋ยวนะที่เป็นพลาสติกใสจะได้น้ำมันดีนะครับหรือว่าเป็นไอ้แก้วน้ำที่เป็นแก้วที่กินแล้วทิ้งนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ พลาสติกที่พันของนะครับแพ็คของ
ครับ
นะครับ เหนียวๆอย่างนั้นนะได้น้ำมันดีมากๆเลยครับผม
โอ้โห
<laughs> เราช่วยกันจัดการขยะซึ่งเป็นปัญหาของประเทศไทยและของโลกด้วย
ของโลกเลย
ผลพลอยได้ จากที่เราจัดการขยะมันได้น้ำมันครับ
โอ้
เราจะมีความสุขมากเลยครับ ใช่ครับ
ในจากขยะที่ปกติใครก็ทิ้งใครก็ทิ้ง
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเรามีอุปกรณ์เครื่องตัวนี้มันจะทำให้ขยะกลายเป็นสิ่งที่คนแย่งกัน
ใช่ครับมันใช่ครับหรือพลาสติกตกอยู่กลางถนนคนช่วยเก็บครับโดยที่ไม่ต้องมีใครสั่งว่าเฮ้ยช่วยทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามันคือทองคำไง
มากันน้ำมัน ครับ โอ้โห
ใช่ไหม มันมีราคามันมีค่าใช่ครับ
สุดยอดเลย
เราก็จะได้ช่วยกันโดยไม่ต้องมีใครสั่งครับนะครับ
ครับ แล้วทีนี้นี่ถุงพลาสติกหรือว่าพลาสติกทุกอย่างเนี่ยมันมีน้ำมันได้ยังไงครับมันสกัดเป็นน้ำมันได้ยังไง
อ้าวก็เพราะว่าพลาสติกมันก็มาทำมาจากปิโตรเลียมทั้งหลายนะครับผมใช่ไหมครับ
ครับ
มันใช่ครับ
เนี่ย
ก็สังเกตได้ว่า ถ้าเราเอาพื้นฐานง่ายๆก็คือพลาสติกเราลองจุดไฟ
ครับ
ถ้ามันสีสวยๆแล้วก็หยด เป็นเปลวไฟมากๆหยดติ้งติ้งติ้งนั่นก็โอเคน้ำมันเยอะครับแต่บางตัวมันก็มีแต่มีน้อย
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่มันจะกลายเป็นพวกกลีเซอรินนับอย่างนี้ครับ
ครับ
อย่างนี้ครับแต่ถามว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหม ดังนั้นหลายคนที่ทำพวกนี้ปุ๊บนะก็จะบอกว่า เศษตรงนี้ล่ะมันเป็นปัญหาใช่ไหม
ครับ
ก็ แรกๆเลยเราก็ยังไม่เข้าใจเนาะเราก็คิดว่า ไปเอาไหนครับ เอาไปฝังดินแต่วันนี้เบ็ดเสร็จมันช่วยตัวเองได้ช่วยคนเผาถ่านช่วยกับคนที่จะไปหุงข้าวหุงปลานะครับ
ครับ ช่วยได้ยังไงครับอันนี้เนี่ยอันนี้คือเศษหลงเหลือจากการกลั่น
ดูนะครับ ก็ ใช่ครับก็เตาน้ำมันถ้ามันร้อนเสร็จปุ๊บหยุดใช้น้ำมันเก่าครับใช้ตัวนี้แทนครับดูนะครับ
โอ้ เอาไปทำย่างอ่อยไฟอีสานภาษาอีสานเรียก
มันคือมันติดไฟครับ
โอ
ทิ้ง้ตากแดดตากฝนได้ครับมันไม่ถูกกับน้ำอยู่แล้วเพราะมันเป็นน้ำมันครับ
ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเกิดประโยชน์ได้หมดเลย
ใช่ครับเอา
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องไปซื้อไม้เกี้ยนะ
ครับ
ที่ใต้ครับดูนะครับ
ครับ ครับ ฮึบ หุยหุยหุยแรงขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
โอ้ติดไฟดี
ติดไฟครับ
อันนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้
ได้ครับดังนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องกากแล้วทำไงครับ
ครับ
เนาะแรกๆเราก็ยังก็ฝังดินทิ้งเนาะแต่ตอนนี้เราพบว่าเอ้ยไม่ใช่ครับ
ครับ ใช้กากมาจุดไฟในเป็นการเป็นเชื้อเพลิงตัวไง
ใช่ครับเป็นเชื้อเพลิงต่อครับ
เอ้าแล้วพ่อผู้ใหญ่ครับทีนี้การทำแบบนี้เนี่ยมันมีมลพิษไหม
มันไม่มีครับเพราะว่าถ้าเราในอันนี้เนาะเราไประบบที่
ไม่มี
ห้องไอตัวเผาน้ำมันเครื่องเก่านี่มีแกนกลางเนาะแล้วมีรูอันนั้นจะ
ครับ
control ได้สะอาดเหมือนคราวที่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวอนาคตเราแก้ได้แล้วมันจะไม่มีควันแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้ที่มันมีควันนี่มันเป็นเพราะอะไรพ่อผู้ใหญ่
เพราะว่ามันอากาศเข้าไปโดยตรงครับ
ครับ
มัน control ไม่ได้ครับผม
แล้วทีนี้วิธีการกลั่นน้ำมันนี่ทำยากไหมพ่อผู้ใหญ่
ก็ไม่ยากครับก็คือเราจะใช้ฟืนก็ได้ใช้น้ำมันพืชเก่าน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้หรือจะผสมผสานกันได้หมดนะครับมันก็คือแค่เราเอาไฟเข้าไป
ครับ
ทางเหนือเขาจะเรียกว่าต้มเนาะ
ครับ
แต่คำว่าต้มไปปุ๊บหลายคนเข้าใจว่ามันต้องมีน้ำเนาะแต่ไม่ใช่ครับ นะครับมันก็เผาพลาสติกนะครับผม
เผาพลาสติก อ๋อแล้วในนี้นี่มีอะไรบ้างพ่อผู้ใหญ่เนี่ย
นะครับ
นี่ในถังนี้
มันก็พลาสติกอย่างนี้ครับ
พลาสติกอย่างนี้เลย
เศษพลาสติกขยะเขาเรียกขยะเลยครับ
เศษขยะแบบนี้
ใช่ครับผม
เราเอาเศษขยะแบบนี้มายัดใส่ในถังแล้วตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพอยัดใส่ในถังแล้วปิดฝาไว้
ปิดฝาแล้วก็ เอาไฟให้มันละลาย
ครับ
ครับให้พลาสติกละลายเป็นน้ำนะครับเหลือเป็นน้ำก็พลาสติกละลายแล้วเราก็เพิ่มอุณหภูมิให้ได้ถึง3มันจะพูดได้ว่าทำอุณหภูมิที่พลาสติกมันจะ
ครับ
เป็นไอก็ต่อเมื่ออุณหภูมิ ในพลาสติกในน้ำพลาสติกนั้นประมาณอยู่ที่350มันจะเป็นไอ
ครับ
แล้วก็ลอยขึ้นมา เข้ามาถึงตรงนี้แล้ว ช่วงระหว่างนี้ อุณหภูมิของไอน้ำมันที่ มันจะกลั่นเป็นน้ำมันดีเซลมันอยู่ที่ไม่น่าจะเกิน120ครับ
ครับ
มันก็จะหล่นเป็นดีเซลครับ แต่แล้วไอ้ที่เหลือมันเป็นน้ำมันก๊าซจะอยู่ชั้นที่2ก็คืออุณหภูมิที่ไม่น่าจะ เกินนะครับ80นะครับมันก็จะ ตกเป็นน้ำมันก๊าซแต่นั้น น้ำมันเบนซินนี้มันจะอยู่ในอุณหภูมิที่ 45-60 องศามันจะหล่นลงมาเป็นน้ำมันเบนซินครับแล้วก็ลงนั้นจะเหลือเป็นก๊าซครับผม
โอ้ นอกนั้นจะเหลือเป็นก๊าซ
ไอ้หลักตรงนี้มันเป็นหลักการคำนวณครับ
ครับ
คำนวณซึ่ง มันเขาจะเรียกว่าหอกลั่นแต่ละชั้นอุณหภูมิมันต่างกันครับเพราะน้ำมัน ไอ้น้ำมันของพลาสติกที่มันจะกลั่นมาหยดมาเป็นหยดน้ำมัน มันใช้อุณหภูมิต่างกันครับพลาสติกบางคนว่า ทำไปบางครั้งได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยมันหนึ่งก็หนึ่งพลาสติกขึ้นอยู่พลาสติกสองอยู่ที่ระบบหอกลั่นนะครับไอ้ที่สำคัญที่สุดคือระบบการให้ไฟให้ความร้อนครับนั่นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ เตา ที่เตาน้ำมันมีถังน้ำ
ครับ
ครับผม
แล้วเราก็เจาะรู
ครับ
เชื่อมเป็นท่อมาด้วยท่อขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับก็ขนาด1 นิ้วก็ได้นี่ก็6 ขุนครับผม
ขนาด6 หุน
ครับ
ครับต้องเป็นเหล็กเท่านั้นนะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับเป็นเหล็กดีที่สุดครับ
แล้วพอตรงนี้เป็นเชื่อมท่อมาแล้ว ขยะพลาสติกเดือดแล้วกลายเป็นไอ
ครับมันก็จะไหลเข้ามาตรงนี้ครับผม
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ตัวพักความร้อนครับอุณหภูมิมันสูงก็เพื่อจะไม่ให้มันเกินกว่า120ครับผม
ตัวพักความร้อน ครับในข้างในนี้มีอะไรนี่พ่อผู้ใหญ่
ก็ไม่มีอะไรครับ
เป็นเหล็กกล่องเฉยๆ
ใช่ครับใช่ครับเพื่อให้มันไม่เชื่อมต่อกันมากเท่าไหร่นะครับผม
อ๋อครับผมเสร็จแล้วตัวนี้เป็นเหล็กกล่องตัวพักความร้อน
ครับ ครับผม
เราก็ใส่ท่อสั้นๆเชื่อมมาหากับ
ใช่ครับผม
ถังกัน
ครับ ใช่ครับ
ครับ
หอกลั่นหอกลั่นเขาจะเรียกหอกลั่น
หอกลั่น
หอกลั่นก็ มันก็มาถึงชั้นแรกชั้นแรกนี่ก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวดัก
ครับ
โล่งครับ
โล่งเลย
ครับวันนี้พูดครั้งแรกนะครับชั้นที่สอง ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นหลายชั้นที่ของเทคโนโลยีฝรั่งแต่ของเราไม่ใช่ครับมีตัวหมวกยาวๆ
หมวก
ไม่ใช่กลมเล็ก4 จุด
ครับ
แต่เรามีอันเดียว ครับ
แล้วทีนี้นี่พ่อผู้ใหญ่ถุงพลาสติกเวลาที่เราจะเอามากั่นน้ำมันนี่เคยเก็บข้อมูลไหมว่าเราคิดเป็นยังไงเป็นกิโลหรือเป็นถัง
มันถ้าพูดถึงกำจัดพลาสติกเราจะไม่มองเรื่องธุรกิจเนาะมันก็จะกำจัดได้คือ มันขึ้นอยู่กับพลาสติกวันนี้เราชาวบ้านกินก๋วยเตี๋ยวเยอะ <laughs> มันก็มีน้ำมันได้ดีเนาะ
ครับ
ดังนั้นเราจะบอกว่า20 กิโลจะได้น้ำมันประมาณ4 ขวดถึง14ได้ครับ
4 ถึง 14
ใช่ครับทำไมเพราะเราจะลิตร1
ขวดเท่าไหร่
ลิตรครับ นะครับขวด1 ลิตรเนาะ
ขยะ20 โลสามารถกลั่นน้ำมันได้10
ครับ
กว่าลิตรเลยโอ้โห
ครับ ครับแต่ถ้าเราจะเอาพลาสติกเนาะ ตอนนี้ยังไม่พูดเรื่องขยะเพราะว่าพลาสติกนั่นก็มาจากในถ้วยแก้วล้วนๆถ้วยแก้วที่เรากินน้ำทิ้งอ่ะ
ครับ ใช่กินทิ้งกินทิ้ง
อันนั้นกับไอ้พลาสติกที่พัน พันน้ำ
เทป ครับ
ครับที่เหนียวเหนียวนะเนาะ
ครับ
อันนั้นจะได้น้ำมัน1 ต่อ 1ครับ
โอ้โห
ครับเยอะมหาศาลครับ
1 โลต่อน้ำมัน1 ลิตร
ใช่ครับ
โอ
ถ้าเราคุม้ไฟให้เป็นเก่ง
ครับ
มันจะได้ถึง1 ต่อ 12 14ครับลิตรครับ
โอ้
ครับ
แสดงว่าน้ำมัน
<laughs>
มีน้ำมันมหาศาลเลยในพลาสติกต่างๆเนี่ยมา
ใช่ครับใช่ครับ ดูตอนน้ำมันไหลกัน
เดี๋ยวผู้ใหญ่อย่าเพิ่งนะครับ
ว่ามีน้ำมันดัง
ตอนนี้อุณหภูมิได้แล้วเฮ้ยตอนนี้อุณหภูมิได้แล้วโอ้นี่น้ำมันเริ่มไหลแล้วอันนี้เป็นน้ำมันเบนซินโอ้
เนาะ ดีเซลครับเห็นไหมครับ
ดีเซล
ร้อนเลยครับผม
ก๊อกสีเขียวนี่ดีเซล
ครับโอเคเนาะดูให้มาดูตรงนี้นะ
ครับนี่อันนี้ก็เป็นก๊อกดีเซลเหมือนกัน
ดูครับ เอาเราไม่เอาเข้าไปเนาะเข้าไปมองเห็นไหมครับ
ครับ โอ้ อุ้ยเยอะเลยเนี่ยผู้ใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้เรามันอุณหภูมิได้100 องศาเพิ่งแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับ
ยังไม่ถึง5 นาทีนะนี่
ใช่ครับ
โอ้
ทิ้งไว้
โหเยอะมากเลยโอ้โห
เนาะ
เฮ้ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เป็นชั่วโมงมันจะไม่ได้เป็น
ใช่ครับมันก็จะเต็มเลยครับผม
เต็มเลย
เป็นลิตรๆเลยครับผม
โอ้อันนี้เพิ่งเริ่มได้
ครับ ใช่ครับมันก็ไหลแรงกว่าน้ำส้มควันไม้เนาะไหลจุกๆๆเลยครับ
ครับ <laughs> โอ้ผมนึกว่าจะได้น้อยๆนี่ไม่ใช่
ครับ ไม่ได้น้อยครับแป๊บเดียวเองครับผม
อันนี้เพิ่งผ่านเรา
ครับ
ต้องรออุณหภูมิถึง100 องศาก่อน
ใช่ครับผม
มันถึงจะเริ่มได้น้ำมัน
ครับ
เนาะ
มันก็กำลังออกแล้วครับผมเห็นไหมครับ
กำลังจะเริ่มออกแล้ว
มันจะสังเกตว่า มันไหลกับเห็นไหมไฟตรงนี้มันต่างกันกับเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับมันแรงขึ้น
มันทั้งมีควันทั้งมีแก๊สออกมาใสๆเนาะเห็นไหมครับนั่นก็คือปิโตรเลียมเริ่มไหลเนาะ
ครับ ครับ
สังเกตได้เนาะเห็นไหม
ครับ
คล้ายมันมีน้ำมันกินเนาะ
แล้วมันอันตรายไหมนี่ผู้ใหญ่เรามาทำแบบนี้ไม่
ไม่อันตรายครับผมมันก็เผาก็เพื่อทำลายไง
เผาเพื่อทำลาย
ใช่ครับทลายบางส่วนมันก็เหลือไม่เท่าไหร่มันจะร่าง
แล้วมัน ผู้ใหญ่ครับ ตรงนี้เป็นไฟตรงนี้เป็นน้ำมันไฟกับน้ำมันมันไม่ถูกกันนะเราไปทำอย่างนี้มันคนที่ไม่มีประสบการณ์จะอันตรายไหม
มัน ไม่ครับจริงๆแล้วก็เราต่อท่อไปไกลครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างหรือว่าจะเอาท่อขึ้นไปบนสูงก็ได้ครับ
ให้มันไกลๆครับ โอ
เพียงแต่ว่าวันนี้
้
เราอยากให้ถ่ายทำให้มันเห็น
เห็นภาพ
อยู่บริเวณชัดเจน
ครับ
ตรงนี้เอาอันนี้
ถ้าลืมแล้วก็ลองดูเพราะว่าน้ำมันแต่ละตัวนี่ติดไฟไม่เหมือนกันนี่
ครับ อันนี้เห็นไหมครับ เนี่ย
น้ำมันของแท้อันนี้เบนซินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้นี่ดูจากการติดไฟมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เบนซินถ้าดีเซลจะติดไฟช้ากว่าเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวคนละที่ เอา
ลองดู ผู้ใดสิว่าย่านพี่น้องบ่เชื่อว่าเป็นน้ำมันเดี๋ยวสกัดเองเดี๋ยวลองเบิ่งปุ๊บ
เห็นไหมครับ
นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
เห็นไหมบุ๊บน้อยกว่าเนาะ
บึ๊บน้อยกว่า
ค่าออกเทลต่ำกว่านะ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นดีเซลพัด
ครับหุ้ย
ดี
ดีเซลพัดเลย
ใช่ครับ
แล้วน้ำมันที่เราสกัดเองเนี่ยมันจะมีผลกับเครื่องยนต์ไหมมีความทำให้สึกหรอทำอะไรนี่มีผลไหม
อ่า ไม่มีครับ
ใช้ได้เลย
ใช่ครับผม
โอ
ก็เพราะว่ามันไปสกัดเป็นชั้นๆของมันแล้วเนาะเพราะมันไม่ได้ควบแน่นมารวมครับ
้ ครับ ครับ
ดังนั้นมันพิเศษครับ
ครับผม
ไม่เอาตามไปดูนะครับเราเอาไปใส่เครื่องยนต์กัน
อันนี้เอาดีเซลเราจะเอาทดลองใช้ดีเซลหรือเบนซินครับผู้ใหญ่วันนี้
เอา เบนซินครับเบนซินมี
เบนซิน เติมมอไซค์ได้เลย
ครับ
ครับอันไหนนะขวดเบนซิน
<laughs> ได้ครับนี่
<laughs> ผมลืมแล้วเอาไป
ลองกัน
ครับ
ถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะใสขึ้นไง
โอ
จะสี
้ ครับครับครับ
อันนี้มันขุ่นอยู่
มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทดลองใช้จริงกันเลยนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
ครับอันนี้เป็นน้ำมันที่กลั่นมาเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม นี่ถ้าเราแยก เรา ขยันแยกล้าง
ครับ
มันก็จะสีออกมาสวยนี่แต่ใส่เครื่องยนต์ได้เหมือนกันหมดเนาะ
ครับไม่เกี่ยวกับสี
อ่ะใช่ครับอันนี้ปนครับ
อันนี้ปน
เพราะมันก็จะเนาะมันจะมีอะไรครับ
พ่อผู้ใหญ่อย่าไปวางมั่วนะนี่เขานึกว่าหงทองเขาไปกินนะเนี่ยสีเหมือนมากเลย
<laughs> ยังไม่ได้แก่ครับกำลังแก่ครับ เนาะ
เดี๋ยวตากล้องเอาไปกินนะนี่พ่อผู้ใหญ่นี่
ไม่เราเปิดดูก็รู้มันไม่มีกลิ่นเหล้านะ
อันนี้คือน้ำมันเบนซิน
เอา ดังนั้นเราดมดูก่อนเนาะ
ครับ
เหมือนกันเนาะ กินเดียวกัน
ครับกินน้ำมันเบนซิน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำนะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
จากเบนซินเนาะ
ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ใช้เบนซินเหมือนกัน
ครับใส่เลยนะครับ
เทลงไปแล้ว
ของจริงนะครับ
ครับเทลงไปแล้วใช้ได้กับเครื่องยนต์
ครับ
ทุกชนิด
อันนี้ใช้กับเบนซินได้ทุกอย่างครับ
เบนซินได้ทุกชนิดเลย
เบนซินสี่จังหวะเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องไปเติมโอโตลุกครับ
อ๋อ
และอันนี้ของจีนแดงเนาะ
ครับ
เรา ดูว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ฮุบ
ไหวไหม
ฮุบไหวไหมผู้ใหญ่ให้ผมดึงให้นะเฮ้ยเฮ้ยติดแล้ว ติดแล้ว
เอามือไปดมเอามือ ครับโอเคเนาะดมดูครับ ใช่ไหมครับ
โอ้กลิ่นน้ำมัน
ไม่ใช่ผมเอาเบนซินใส่เนาะ
ครับ
เห็นไหมครับ
โอ
ไม่ใช่ครับ
้
ดูกลิ่นออกมาได้เนาะไม่ใช่ของน้ำมันปตท น้ำมันในปั๊มเนาะ
ครับ ไม่ใช่กลิ่นน้ำมันในปั๊มนะเนี่ย
ใช่เนาะ
มันมีความแตกต่างอยู่
ใช่กลิ่นอันนี้เลยเนาะ
ทำไมมันกลิ่นไม่เหมือนน้ำมันที่เราไปเติมครับแต่มันใช้ได้
ถูกแล้วก็มันเป็นเอาพลาสติกเขาบอกว่าเดี๋ยวไปพี่ถึงปั๊มน้ำมันใหญ่เขาบอกว่าไม่ใช่น้ำมันเนาะ เราพวกเราไม่ได้ไปสนใจละ
ครับ
ว่าคุณจะเรียกน้ำก็น้ำครับแต่มันใส่
มันใส่เครื่องยนต์ได้แต่กลิ่นมันจะไม่เหมือนกับต้นฉบับของเขาที่เราคุ้นเคย
เครื่องยนต์ได้ ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วก็จุดติดไฟเนาะ
จุดติดไฟ
เราเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นแล้วเอาอีกที
อีกทีอีกทีครับอย่าหามาโม้
เดี๋ยวหาว่ามัน เนาะ <laughs> อย่า
ฮุบ ฮุบนี่ โอ้ยสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอดเลยเอ้าแล้วทำไมมันดูดน้ำไม่ขึ้นหรือไง อ๋ออันนี้เราไม่ได้กรอกน้ำในสายมันดูดไม่ขึ้นใช่ไหม
มันใช่ครับสายมันหัวกะโหลกมันรั่วเนาะก็เอาเครื่องดูว่าได้เนาะ
อันนี้เรา ให้ดู
เครื่องไม่ได้สะดุดเลยเนาะที่ผมชัก
ครับ
ก็เพื่อจะให้ดูว่ามันบัดนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปะใช่ไหม
การทำงานเครื่องปกติเลย
มันวิ่ง ใช่วิ่งปกตินี่ขนาด
ครับ
เครื่องยนต์ราคาถูกเนาะของจีนแดงเนาะ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นของฮอนด้านี่
สุดยอด
สุดยอดเลยเสียงก็เพราะเนาะเครื่องเขา
<laughs> ครับอันนี้ของจินแดงมันจะสั่นแรงหน่อย
แบบ นะครับ ใช่ครับจีนแดงเครื่องไม่เพราะมันพันกว่าบาท
ครับ
เนาะ
แต่กลิ่นจะไม่เหมือนของน้ำมันที่เราคุ้นเคย
ใช่ครับ เราไม่ต้องพวกเราไม่ต้องไปสนใจ
ไม่เกี่ยวกับกลิ่นไม่เกี่ยวกับสี
ขอให้มันสตาร์ทเราไปสูบน้ำได้
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันน้ำมันหมดโลกแก๊สหมดโลกอันนี้แหละคือกลิ่นพลังงานบนดิน
ครับ ครับ
เราถือว่าบนดินครับ
พลังงานบนดิน
ใช่ครับเพราะเราเก็บมาจากบนดินครับเราไม่ได้ไปเจาะใต้ดินครับ
ครับ โดยเฉพาะแต่ก่อนนี่เวลาที่มีการจัดงานวัดงานอะไรเนี่ยตื่นเช้ามาเวลาเลิกงานขยะเต็มเลย
<laughs> ครับ ใช่ครับ
แล้วยากคนไปเก็บไปทิ้งบางคนเอาไปเผาอีก
ต่อไปนี้คนจะแย่งกันครับ
ครับ
แย่งกันเก็บครับ
แย่งกันเลยมีจำหน่ายใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่ครับอันนี้จองหมดแล้วครับ
จองหมดแล้ว
ครับ
อ๋ออันนี้คือตัวพัฒนาแล้วนี่
ทำไม เป็นอย่างนี้
ทำไมครับ
นี่ครับระบบภูมิปัญญาครับ
ครับ
ดังนั้นที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่องของอุณหภูมิใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวควบคุมระบายอุณหภูมินะครับ
อ๋อครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเข้าใจไหมคนเรียนวิทยาศาสตร์ก็รู้
อ๋อ
เฮ้ยนี่มันภูมิปัญญาไทยชัด 100% เลยที่มีช่องอย่างนี้เพื่อมันความร้อนมันออกไปครับ
อ๋อแสดงว่า
ดังนั้นมัน <laughs> ใช่ครับผมเพื่อให้ได้ปริมาณน้ำมันมากขึ้นไง
พัฒนาไปเรื่อยนะนี่ผู้ใหญ่นี่ เฮ้ย
ดังนั้นที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่องอุณหภูมิ
ครับ
120 80 60นะ
โอ
ดังนั้น้ ไฟถ้ามันนานๆเข้าอุณหภูมิมันก็เพี้ยนได้ครับ
ครับ
ดังนั้นมันต้องมีที่ระบายครับ
อันนี้คือตัวอัปเกรดล่าสุดคุณภาพดีขึ้นในน้ำมันเยอะขึ้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้โห
และเดี๋ยวเราจะเห็นคลิปหน้าที่เราถ่ายทำเราจะเอากะละมังมาใส่เลยเนาะ
ครับ
ว่ามันไม่ใช่ธรรมดา
กะละมังใส่น้ำมันนี่เหรอโอ้โห
<laughs> ใช่ครับเพราะใส่ขวดจะไม่พอครับ
จะไม่ได้เปิดปั๊มเองเลยบอกครับต่อไปนี่นะ
<laughs> ครับ เราต้องเปิดทุกบ้านแหละครับทุกบ้านในพวกเราในระดับ เกษตรกรทั้งหลายเนาะเราจะช่วยกัน
ครับ เดี๋ยว ต่อไปนี้นี่ถ้าผู้ใหญ่สกัดมาสมมุติขยะ20โลสกัดได้10ขวดเนี่ย
ครับ
ใครเอาขยะมาให้20โลเอาน้ำมันไปเลย5ขวดแล้วก็เก็บไว้5ขวด
ครับ ครับ ใช่ครับมันจะต้องเป็นอย่างนั้นครับผม
นี่คือสุดยอดเลย
ก็ คนที่พร้อมที่จะผลิตคนที่พร้อมที่จะใช้ก็ร่วมมือกัน
ครับ
แล้วสุดท้ายเราในชุมชนเราก็ช่วยกัน เห็นขยะตรงไหนเก็บตรงนั้นเพราะมันเป็นขยะทองคำเนาะ
เก็บเลย โอ้โห
<laughs> นะแล้วเดี๋ยวอันคลิปหน้าไว้นู่นเราจะพูดเรื่องขยะภาคการเกษตร
ได้ครับ
มันจะเบ็ดเสร็จเลยครับ
ครับ
เราก็ไม่ต้องไปห่วงว่าเขาบอกผู้ว่าสั่งมาห้ามเผาไง
ครับ
แล้วส่วนใหญ่หลายคนก็บอกเอ้าไม่เผาแล้วผมจะเอาอะไรกินนะใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องมีคำตอบให้พวกเราได้
ต้องเอามาทำอย่างนี้
ใช่ครับ
ต้องมีน้ำมันเป็น
มีประเภทอีกประเภทหนึ่ง
ครับ
เอามาให้มันเป็นคาร์บอน
ครับ
แล้วแปรรูปในด้านการเกษตรในด้านการใช้เวชภัณฑ์กินแก้ท้องเสีย
ครับ
เอาไว้ใส่น้ำให้เป็นน้ำแร่
ครับ
เอาไว้ใส่มอเตอร์ไซค์ได้เอาไว้ใส่เครื่องสูบน้ำได้
โอ้ ต่อยอดนะคือการต่อยอดนะผู้ใหญ่เนาะเดี๋ยวผมมารอบหน้าผม
เนาะ ได้ครับ ถ่านก็ได้ครับ
จะมาดู
เนาะอันนั้นก็จะทำประสานไว้ก็คือเราจะทำให้หมดแล้วก็มาถ่ายทำ
ได้
ให้พวกเราเห็นแล้วก็ช่วยกันเคลื่อนประเทศ
ได้ อ่า
ครับแล้วก็ถ้าผมวาสนาดีมีอำนาจวาสนาในอนาคตข้างหน้า
เดี๋ยว
เป็นผู้บริหารระดับสูง
โอ้โห
ผมจะดันเรื่องนี้แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาล
ครับ ครับ
ในประเทศไทย
โอ
นับจะทำเป็นตัว้อย่างในชีวิตบั้นปลายชีวิตขั้นสุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่า
ถ้าทำอย่างนี้ได้เยอะๆเนี่ยขยะจะหมดประเทศเลยได้ผู้ใหญ่
อายุตอนนี้ก็ 6 ใช่ครับผม
ครับ
ไอ้ที่สำคัญมันจะแก้เรื่อง แก้จนได้ครับ
โอ
ติดตามครั้บ
สุดยอดสุดยอดครับ
เป้าหมายคือเรื่องแก้ปัญหา
ผมเอาใจช่วย
เรื่องความยากจน
ถ้าอย่างนั้นนี่พ่อผู้ใหญ่อยากให้คนกำจัดขยะเปลี่ยนจากขยะให้สร้างมูลค่าด้วยกันนี่ผู้ใหญ่ต้องทำขายเยอะๆนะนี่
เราขายมันก็แก้ไม่ได้เพราะว่าคน2คนคน4คนก็ไม่สามารถที่จะกระจายได้ดังนั้นต้องมาช่วยกันเรียนแล้วก็เอาไปทำเองครับ
เรียนเลยเอาไปทำเอง
มันถึงจะพร้อมกันได้เร็วครับ
ครับแต่อันนี้ผู้ใหญ่มีขายอันละเท่าไหร่ครับชุดหนึ่งนี่
ครับ ใช่ครับมันก็จะชุดหนึ่งก็จะอยู่ที่ตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ 18,000 ครับ
18,000
ใช่ครับผม
คิดว่า18,000นี่ใช้ได้กี่ปีผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ อันนี้มันได้ตลอดไปครับเพราะมันเป็นน้ำมันแต่อันนี้กลายเป็นไม่ใช่เป็นเหล็กแล้ว
ตลอดไปเลย ครับ
มันจะเป็นอะไร
ที่ไม่ขึ้นสนิม
ไอ้กำมะไนที่ไม่ขึ้นสนิมครับ
ครับ
แล้ว
อยู่ได้นานเลย
ก็อีกประมาณ2 เดือนข้างหน้าตรงรูปแบบของถังนี่ก็จะเลิกใช้จะเป็นเหล็กครับเป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก
100% ครับ
เพื่อที่จะแข็งแรงทนไฟมากขึ้น
เพื่อจะทนแรงคนไปครับแต่ตรงนั้นก็คงจะอัปเดตราคาขึ้นแต่ถ้าพวกผมห่วงเรื่องคือเสียที่คนไทยชอบซื้อ
อ๋อ ครับ ครับ
ไม่ชอบทำแต่ว่าก็เข้าใจคนที่ไม่มีที่ว่า
อ่า ไม่มีเครื่องเชื่อมไม่รู้จะทำยังไงไง
ใช่แล้วก็ทำไม่เป็นอะไรพวกนี้ก็อยากซื้อก็โอเคไม่ว่ากัน
ครับ
มันก็จะได้ช่วยสนับสนุนเพื่อเป็นรายได้ของผมเพื่อจะไปดำเนินการขับเคลื่อนเนาะ
ครับ
คือรถขึ้นลาไปขับเคลื่อนไปช่วยคนไหนที่เป็นช่างที่ซ่อมทำได้ในชุมชน
ครับ
สร้างช่างชุมชนได้
ครับ
ก็ยินดีเข้าไปถ่ายทอด
อ่า
หลังจาก เดือนหน้าเป็นต้นไป
เดือนหน้าเป็นต้นไป
เพราะเดือนนี้มันก็ยุ่งๆนะแกพูดมากไม่ได้เพราะเขาห้ามพูด
ครับสรุปเลยผู้ใหญ่ไม่ได้เน้นให้คนมาซื้อเน้นให้ทำเอง
<laughs> ใช่ครับ ใช่ทุกเรื่องที่ผ่านมาคนไทยชอบซื้อ
ครับ เนี่ยดูเอาแล้วไปทำเลยเนี่ยมันไม่ยากนะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ครับ
<laughs>
แล้วอยากจะเห็นไหมครับ
ครับ
แต่ห้าม FC ถามมากนะครับ
ครับ
เพราะบางมีคนจ้องที่เอาเปรียบ FC อยู่
ครับ
เรื่องเตาเนาะเรื่องภายในถ้าอย่างนี้แม้กระทั่งวิทยากรก็มองไม่เห็นเนาะ
ครับ
เฮ้ยมันออกมายังไงอยากเห็นไหมครับ
อยากเห็นครับ
อยากเห็นวันนี้เปิดคลิปแรกของคนแรกครับผม
เปิดคลิปแรกเลยโอ้ยคลิปแรกอีกแล้ว
<laughs> เอา
อันนี้คือ
ไอตัวที่พ
ภายในมีอะไรบ้างใช่ไหม
่อมาถ่ายทำ
ครับอ๋ออันนี้ที่พ่อมาถ่ายทำ
นะ ใช่ครับนี่ไม่จุดธูปเอาใส่นั่นละปั้นเป็นสีทองหมดแล้วครับ
ครับครับ ครับ โอ้นี่มาดูภายในเลยเปิดเป็นคลิปแรกเลยใช่ไหมผู้ใหญ่เนี่ย
เพื่อ ครับ ครับ
โอ้
ที่ไม่มีที่ไหนเปิดเผยที่นี่เปิดเผยอย่างเดียว
ครับ มา
รายการนี้อย่างเดียวหนึ่ง
ครับ
ผมบอก
อันนี้ชั้นแรก
ชั้นแรกไม่มีอะไรครับ
ว่างโล่งเลย
ใช่ครับ
นี่ตามที่พูดเลยโล่ง
สอง
ชั้นที่สองมีกล้วยขึ้น
แม่นี่เป็นชั้นแต่ตัด
อ๋อครับ
เนาะแต่โกยตัดออกเป็นเหลี่ยม
ครับ อ๋อจะเป็นประมาณนี้ชั้นที่สามมีสองอันนาน
นะ ที่สาม สองอัน
ตามที่พูดเลย
ใช่ครับแต่
โอ้
อันนี้ 30 30 30 แต่เพิ่มความยาวเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ เพิ่มความยาวขึ้นมาเพื่อให้ผลิตน้ำมันได้เยอะขึ้น
ใช่เหมือนกันอย่างนั้นแต่ว่า40
ครับ
40 50
โอ
เห็นไหมครับ
้ ครับโอ้สุดยอดสุดยอด
<laughs> มันมีการพัฒนาทำมันยิ่งทำยิ่งเก่งยิ่งดี
ครับ
พวกเราต้องฝึกอย่าไปบอกโอ้มันยาก
ครับ
แล้วถ้าเราไม่เริ่มต้น มันก็ไม่มีจุด
ไม่มีผลลัพธ์เลย
ไม่มีผลลัพธ์อะไรออกมาชัดเจน
ครับ
ในสโลแกนของผมก็คือรักเราเนาะเพื่อตัวเรา
ครับ
เพื่อโลกเพื่อสิ่งแวดล้อมเนาะวันนี้สิ่งแวดล้อมมันกระทบกับทุกคนเนาะ
ครับ ครับ
ใครบอกไม่เกี่ยวเนาะวันนี้ปีที่แล้วนี่ร้อนตับแตกเลยเนาะ
โอ้ ไม่มีที่จะอยู่เลยผู้ใหญ่
<laughs> ใช่ครับผม โอเคนะครับช่วยกัน
ครับ ผู้ใหญ่ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับสักนิดนึง
ครับถ้าติดต่อโดยตรงนะก็คือ ดูที่ Facebook ประสิทธิ์การฤทธิ์หรือแม้ก็ โทรศัพท์ก็ 0850512492 ครับ
ครับ
ก็สะดวกก็โทรมาได้นะครับช่วงน่าจะหลัง6 โมงเย็นก็จะสะดวกที่สุดเนาะเพราะว่า ช่วงกลางวันนี้ภารกิจเยอะอาจจะเป็นวิทยากรหรืออาจจะต้อนรับแข
ครับ
กตอนนี้
มาเรื่อย
มาแบบต้องสลับเวลาเลยครับยาวหมดเลยครับโดยเฉพาะที่คนที่มาก็ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมผู้บริหารนายกอบตอบจ แล้ว กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน
ๆครับ
ที่รับผิดชอบต่อประชาชน
ครับ
นะครับเข้ามาดูงานเพื่อจะไปถอดบทเรียนแล้วก็ไปเอานำเทคโนโลยีเหล่านี้เข้าไปขับเคลื่อนในชุมชนทั่วประเทศแต่ละชุมชนเนาะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสดีๆผมก็จะเป็น คนที่จะช่วยสนับสนุนนะช่วยผลักดันนะ
ครับ
ถ้าโอกาสข้างหน้ามันมีโอกาสเนาะ
ครับ
ตอนนี้พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่ากฎหมายห้ามพูดมาก
<laughs> โอเค
<laughs> ครับผม
แล้วตอนนี้เราผ่านไปประมาณ2-3 นาทีเปิดนี่น้ำมันออกอีกไหมเนี่ย
มันก็น่าจะมีครับผม
น่าจะมีอีกอ๋อนั่นออกอีกแล้ว
เห็นไหมครับ
เนี่ยเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้คืออุณหภูมิมันเริ่มได้แล้วน้ำมันมันจะมาเรื่อยๆนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ ใช่ครับมันจะไล่เรื่อยๆครับ
อ่ะโอเคครับด้วยความเร่งรีบผมเลทเวลาผู้ใหญ่มา2
นะครับ
ชั่วโมงแล้วตอนแรกผู้ใหญ่ต้องรีบไปตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว
ไม่เป็นไรครับก็เพื่อคนส่วนรวมนะครับมันเสียสละได้ครับ
ครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่เมตตา
ครับผม ครับผมครับผม
ที่สละเวลาให้ผมวันนี้
ครับ
สุดยอดเลยผมได้ไอเดียมากเลยครับชื่นชมพ่อผู้ใหญ่อีกแรงหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ครับผม ครับ
<laughs> พ่อผู้ใหญ่ครับคำถามสุดท้าย
ได้ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ก็ตอนนี้67นะครับ
67แล้วโอ้
ครับก็2499เนาะ เกิดปีอันธพาลครองเมือง
<laughs> ครับแล้วผมว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะอายุยืนมากเลยเพราะเป็นคนอารมณ์ดีมากผมสัมผัสได้ตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรกเลย
ครับผม ครับผม ก็ จะเป็นคนโชคดีที่นอนเวลานอนภายใน3 วินาทีหลับครับผม
โอ้โห
<laughs> แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีโรคมีภัยเบาหวานมะเร็งมะเสงมะเมียไม่มีครับความดันก็ไม่มีครับ
ครับผมโอเคครับสุดยอดขอบคุณผู้ใหญ่
<laughs> ครับผม ครับผม
มากๆครับสำหรับวันนี้ครับที่
ครับผม
เมตตาถ่ายทอดครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการจนฮอดช่วงท้ายของคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกที่เป็นทางการที่สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยเพราะว่าเขาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับครับ ครับผม ครับ
มันสิกึ่งไทยถึงกึ่งอีสานนะครับสำหรับคนที่มาเบิ่งจนฮอดช่วงท้ายก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับบอกว่าคอยเบิ่งจนจบเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคือเก่านะครับเนาะหรือคอมเมนต์อีหยังก็ได้เพื่อ จะได้ไปอ่านจะได้มีแรงทำคอนเทนต์มาเผยแพร่ความรู้ให้พี่น้องเฮาแบบนี้ สืบต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้องครับ